ทียบพุ่นแล้ว
ร่องน้ำแดงสิงห์ประทุมครับสายเอกหนึ่งดูที่ว่าเที่ยวนี้จะพายกับพลกฤตนาวาร่องน้ำน้ำเงินครับเป็นการพายเที่ยวแรก
ปีวะ ปีกินข้าววะ
เราดูน้องแอร์บัสวันนี้เรามาดูน้อง JR ซึ่งเป็นน้องชายของแอร์บัส เอาละครับเสียอ้นส่งพลกิจนาวาเจอกับสิงห์ประทุมคู่นี้หักล้างหักสวัสดกันในประเภท 40 ฝีพายกันมาแล้วบางสนาม ปีนี้ชุดของเสียอ้นแชมป์2ถ้วยพระราชทานสนามแรก 40 ฝีพายได้ตัวเรือหลวงพ่อสวัยอุตส่าห์ไลน์มาบอกเสียวจันแววบอกว่าเรือหลวงพ่อเนี่ยนะ หลวงพ่อเนี่ยทำเรือดีถ้าพายดีขายเลยขายเลยไม่เอาไว้ <laughs> อุดหนุนเลยหลวงพ่ออุดหนุนหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นคนพิโลกเป็นคนพิจิตรแต่ว่าเป็นคนพิจิตรแต่ไปเป็นเจ้าวาดอยู่วัดในเขตของอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
ก็เป็นเรือยาวใหญ่ครับคู่แรกในวันนี้ครับ ล่องน้ำแดงสิงห์ปทุมสิงห์ไรจากวัดช้างปทุมธานี
แต่
สมใจ ร่องน้ำออก
ออกมาแล้ว
เสียงแต่ดังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างผายต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำใส่ระยะทางประมาณ400ที่นาเทศบาลนครนนทบุรีร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมร่องน้ำแดงเผาธนาโชคชัยอ่างแก้วไผ่แหลงจะแสงมาร่องน้ำน้ำพลกิจนาวาผายบี้ขึ้นมาผายบี้ขึ้นมาไอ้เหลือกาบเขียวอันตรายเว้ยถ้ามองตามสายตาเฮ้ยช่างหลังนี่ว่าตัวใครตัวมัน
ไม่รู้ว่าตัวใครตัวมันหรือตัวใครตัวเผือกนะครับสิงห์ประทุมดูที่ว่าเจ้าถิ่นใกล้ใกล้ใกล้สนามแห่งนี้ครับสิงห์ประทุมจะทำได้หรือไม่ได้ในเมื่อสิงห์พลกิจนาวาวันนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานั่งเลยใครดูนะเวครับหมาแรงซะด้วย
ไม่รู้ว่าจะมาแรงได้หรือไม่เราคิดบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาไว้ต่างคนต่างไส้ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพัดไปต่อไปตาต่อตาขนายโชคชัยอ่างแก้วปทุมธานีจะทำได้หรือไม่ได้
ทำได้หรือไม่ได้ในระยะนี้ดึงสโตกทำท่าหนีออกมาพลกิจหนีนำขึ้นมาหนีนำขึ้นมาดึงสโตกเอาลุยหมดไม่หมดหมดไม่หมดตอนนี้ในนามของสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดไล่คอไล่เบียดไล่คอไล่ขยับมีแล้วเว้ย
เอาละไว้พลกิจเห็นว่าสิงห์ปทุมไม่ไล่ก็พยายามจะผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่งจากบางพระนอนพายให้พลกิจน้ำปลาตาหอยมุกไอ้ไม่ใช่อันนั้นมันนักมวยเนี่ยว่าพลกิจหนีเข้าเสียชัย
คณะผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้พลกิจนาวาครับร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะ ร่องน้ำน้ำเงินครับพลกิจนาวาเป็นเรือชนะไปครับ ต่อไป